บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจ จากช้างช่วยช้าง จากปัญหาความขัดแย้งระหว่างมนุษย์กับช้างป่า ในเขตพื้นที่อำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี ทำให้เกิดการร่วมมือระหว่างคนในชุมชน รวมทั้งหน่วยงานและองค์กรต่างๆ เพื่อหาทางแก้ไขปัญหานี้ ภายใต้หลักการประชาชนกับช้างป่า สามารถใช้ชีวิตในพื้นที่เดียวกันได้อย่างปกติสุข
เราจะต้องไปสร้างแหล่งอาหารให้กับช้าง ซึ่งการปลูกพืชให้ช้างหรืออะไรต่างๆ เหล่านี้นะฮะต้องอาศัยงบประมาณจำนวนหนึ่ง ก็เลยเป็นแนวความคิดว่าน่าจะหากองทุนสักก้อนหนึ่ง ก็เป็นที่มาของการจัดคอนเสิร์ตในครั้งนี้ครับ
โครงการช้างช่วยช้างจังหวัดเพชรบุรี เป็นอีกหนึ่งโครงการที่ได้จัดขึ้นเพื่อหาทุนสนับสนุนงบประมาณ รองรับการแก้ไขปัญหาช้างป่า ผ่านทางการจัดคอนเสิร์ต ช้างช่วยช้าง
ได้มีการจัดคอนเสิร์ตของวงคาราบาวในวันที่ 1 ธันวาคมให้กับทางจังหวัด เราคงจะเน้นไปเรื่องของการปลูกพืชอาหารช้างนะคะ และรวมถึงว่าการให้ชุมชนได้มีส่วนร่วมมีรายได้นะคะ จากการที่ อาจจะนำกล้าของพืชอาหารช้างเนี่ย ไปต่อยอด
ซึ่งรายได้ทั้งหมดจะนำไปจัดตั้งกองทุนสำหรับแก้ไขปัญหาช้างป่าในจังหวัดเพชรบุรี ให้เป็นรูปธรรมและเกิดความต่อเนื่อง เพื่อให้การอยู่ร่วมกันระหว่างคนกับช้างป่า เป็นไปตามธรรมชาติสืบต่อไป
การอยู่ร่วมกันนั้นการให้อภัยนั้นจึงเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดว่าเราคงจะต้องสร้างจิตสำนึกให้กับพี่น้องประชาชนในการช่วยกันดูแลรักษาช้างในพื้นที่นี้ต่อไปครับ
เมื่อเราให้เนี่ยเราก็เป็นผู้ได้รับเหมือนกัน การได้รับก็คือว่าได้รับความสุข ได้รับความสุขจากการที่เราได้เป็นผู้ที่มอบสิ่งดีๆให้กับคนอื่น
บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน